กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภาขอบพระคุณท่านประธานครับที่ได้ให้โอกาสอภิปรายรายงานดีๆฉบับนี้นะครับ รายงานการพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาตินะครับ ก่อนอื่นต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าขอบพระคุณ คณะกรรมาธิการและคณะศึกษาวิจัยที่ได้กรุณาให้เกียรติผมได้มีส่วนร่วมในการให้สัมภาษณ์ประกอบการศึกษาวิจัย ชิ้นนี้เพื่อจะออกมาเป็นรายงานนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนย่อยๆเท่านั้นที่มาเป็นรายงานฉบับนี้ เรื่องที่สองอยากจะกลับเรียนว่ารายงานฉบับนี้ ทำได้ดีมากเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชม ท่านประธานคณะกรรมาธิการและคณะทั้งหลายที่ได้ทำรายงานนี้ขึ้นมาเป็นอย่างดีครับ เรื่องที่สามอยากจะกลับเรียนงี้ครับว่า หัวข้อเรื่อง ที่อยู่ที่หน้าปกเนี่ยที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยผมคิดว่าดีมากเลยนะครับ การสร้างความรักความสามัคคีปรองดอง ของคนในชาติ เป็นการตั้งชื่อเรื่อง ในทางบวกอย่างมากนะครับเพียงแต่ผมยังติดใจคำว่าของคนในชาตินิดหนึ่ง ถ้าเป็นของคนไทยเนี่ยมันจะโดนไปเลย พอมันมีคำว่าชาติอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันจะมีกลิ่นอายของคนความรู้สึกของผู้คนส่วนหนึ่งมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นเรื่องที่เราเอาชาติชาตินี้ต้องเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว แต่คนเนี่ยมันอยู่ในชาติเพราะฉะนั้นถ้าความรักความสามัคคีของคนไทย นะครับหรือคนในสังคมไทยเนี่ย เราหลบคำว่าชาติก็ได้ นะแต่เอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมมองในแง่ของผมสะท้อนให้เห็นความรู้สึกเวลามันนำเสนอออกไปแต่ดีแล้วครับสร้างความรักความสามัคคีเมื่อสักครู่ผู้แทนคณะกรรมาธิการได้นำเสนอก็ชัดเจนมีคำว่าความรักนะครับ ชื่อบวกแล้วมันควรจะไปในทิศทางบวกครับ เมื่อขึ้นตรงนี้ผมอยากจะฝากไว้เลยเดี๋ยวผมอาจจะลืมในเวลาจำกัดนี้นะครับ ในตอนท้ายที่เป็นข้อเสนอเนี่ย มันจะค่อนข้างจะหนักไปในเรื่องของ ใช้คำว่า แนวทางบริหารจัดการความขัดแย้งในประเทศไทย ผมคิดว่าขึ้นบวกแล้วนะฮะ ความขัดแย้งเนี่ยหลบมันอยู่ในนั้นได้ไหม นะครับไปทางบวก แต่แน่นอนเราต้องแก้ความขัดแย้งด้วย แต่ตอนท้ายเนี่ยดูเหมือนตั้งแต่หน้า192เนี่ยเราจะไปเป็นแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งละ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราว่าบวกเนี่ย ตอนหลังเราไปมารุมมาตุ้มอยู่ในเรื่องความแก้ความขัดแย้งเดี๋ยวผมจะกลับเรียนว่าทำไมผมมองเห็นอย่างนั้น ถ้าไปบวกแล้วไปบวกเลยดีไหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องนี้ที่เราคุยกันเนี่ยจริงๆแล้วเทียบง่ายมากเลยก็คือว่ามันเหมือนกับครอบครัว ครอบครัวของคนคนหนึ่งก็จะมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานแล้วแต่ครอบครัวเล็กหรือใหญ่แต่จริงๆก็อยู่มีเราๆเนี่ย ครอบครัวเนี่ย มันจะอยู่ได้อย่างที่เรียกว่าครอบครัวอบอุ่นถ้าเทียบประเทศก็คือประเทศที่มีความรักมีความสามัคคีอบอุ่นเนี่ยนะน่าอยู่อ่ะเป็นสังประเทศเราน่าอยู่ สังคมไทยน่าอยู่อบอุ่นก็เหมือนครอบครัว อบอุ่น มันจะต้องประกอบด้วยความรักและความสามัคคีปรองดอง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าชื่อที่เราใช้เนี่ยใช่เลย คราวนี้ในลักษณะครอบครัวเนี่ยถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม ครอบครัวทั้งหลายก็อยากให้เป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้เป็นได้ทุกครอบครัว ในครอบครัวก็ย่อมมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง มีการใช้อำนาจมีการดูแลที่อาจจะมีการแตกต่างกันไป มีบางคนอาจจะเกเรบางคนอาจจะเรียบร้อยแต่มันต้องอยู่ด้วยกันน่ะ คราวนี้เราจะอยู่ด้วยความรักความอบอุ่นสามัคคีในครอบครัวได้ยังไงเรามักจะไม่ค่อยพูดถึงประเด็นไปแก้ปัญหาความแตกแยกในครอบครัว เรามักจะพูดถึงเรื่องความสร้างความรักความสามัคคีให้ครอบครัวอบอุ่น ถ้าเรามีใครที่เกเรอยู่ในครอบครัว เราก็จะต้องดูแลเขาให้เขาอยู่ได้อย่างมีความรักความสามัคคีต้องใส่สิ่งเหล่านี้เข้าไป นะครับมันไล่ไปไหนไม่ได้อะมันก็เป็นสมาชิกของครอบครัวมันก็เหมือนประเทศเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าเราเทียบเคียงแบบนี้ เรามองสังคมไทยผมอยากจะเรียกว่าสังคมไทยหรือครอบครัวไทย นะครับครอบครัวไทยเราก็อยากให้มีความรักความสามัคคีความปรองดอง เราพักเรื่องการขัดแย้งในครอบครัวสังคมไทยเอาวางไว้ อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บไว้ทำงาน แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ชูหรือเปล่า นะครับเราจะต้องพยายามหาทางสร้างความรักความสามัคคี ความ ปรองดองของ คนในชาติหรือครอบครัวไทยขึ้นมา ท่านตั้งโจทย์จริงๆเนี่ยเป็นราวๆนี้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าดีมากเลย คราวนี้พอมันเป็นประเทศเนี่ยมันใหญ่กว่าครอบครัว มันมีโครงสร้างต่างๆที่สลับซับซ้อนกว่าครอบครัวมากเลย นะครับแต่ในครอบครัวเนี่ยบางครอบครัวถ้าพ่อแม่ดูแลดีมีความรักความอบอุ่นมีความเป็นธรรมใช้อำนาจเสมอกันนะครับไม่เลือกปฏิบัติดูแลอะไรต่างๆดีเนี่ยมันง่าย แต่ในประเทศเนี่ยเราจะไปคาดหวังแบบนั้นไม่ได้เพราะมันมีความเหลื่อมล้ำในงานวิจัยเนี่ยก็มีสาเหตุเยอะแยะไปหมดแต่ผมเองนั้นผมอยากจะมองเรื่องนี้พอระดับชาติเนี่ย มันจะต้องมองเรื่องโครงสร้างเป็นหลักครับ ผมคิดว่าโครงสร้างนี้แหละคือพื้นฐานที่มันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำไม่ว่าเรื่องทรัพยากรเรื่องความรู้เรื่องปัญญาเรื่องของโอกาสและเรื่องของอำนาจในสังคม ถ้าเราไม่สามารถดูแลเรื่องเหล่านี้ให้อำนาจมีความใกล้เคียงกัน การจัดสรรทรัพยากรเป็นธรรมมากขึ้นคนมีความรู้ความสามารถมากขึ้นเราจะไปกล่อมเกลาทางสังคมยังไงมันก็ไปไม่ได้ได้น้อย เพราะเราต้องแก้ปัญหาโครงสร้างไปด้วย เพราะฉะนั้นข้อเสนอสำคัญผมคิดว่าต้องแตะเอาไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำตั้งแต่หน้า195ไปจนจบเนี่ยเท่าไหร่ก็ตาม ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องแก้ปัญหาโครงสร้างซึ่งต้องบอกว่าในครอบครัวไทยเรา ปัญหาโครงสร้างนั้นสร้างความ ไม่มีความสุขความขัดแย้งมันจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นเพราะมันแตกต่างกันมากเหลือเกิน เมื่อมันแตกต่างกันมากเหล่านี้แล้วเราจะไปแก้ปัญหาความขัดแย้งสร้างความปรองดองเท่าไหร่นั้นผมคิดว่าไม่ง่ายนักนะครับ สุดท้ายเนื่องจากเวลาไม่มาก ผมจะขออภิปรายตรงนี้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเห็นด้วยทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเสริมเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะให้ย้ำ ถึงเรื่องสิ่งที่เราทำตั้งแต่หน้า195ไปแล้วเนี่ยตั้งแต่192ไปเนี่ยผมก็เห็นด้วยทั้งหมดแล้วนะครับ แต่อาจจะเสนอ ว่าอีก approach หนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งที่อาจจะต้องคิดคู่ไปหรือไม่นะครับ คือ สร้างความรักกันของคนในครอบครัวประเทศไทยไม่ใช่รักชาตินะฮะ รักกันมันก็คือรักชาติเพราะอยู่ในชาตินะครับสานพลังมากกว่าทอนพลัง ผมเสนอง่ายๆครับ อาจจะต้องมีวิธีการขับเคลื่อนโดยขยายจุดเด่นที่มันดีๆในเรื่องการมีความรักความสามัคคีความปรองดองของคนในชาติ ท่านประธานว่าจะเห็นเหมือนผม ว่าในประเทศไทยมีความรักความสมานฉันท์ความปรองดองอยู่ในที่ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าชุมชนหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มันมีลักษณะแบบนี้เยอะมากมันทำให้ประเทศไทยเราอยู่มาได้ถึงวันนี้แล้วมันก็จะอยู่ไปและจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราไม่ค่อยได้ขยายผลจุดเด่นจุดแข็งเหล่านี้นะครับ เรามี3ศาสนา4ศาสนาอยู่ในชุมชนเดียวกันอย่างรักกันสามัคคีปรองดองกัน เยอะแยะไปหมดเรามีผู้คนที่แตกต่างหลากหลายในสถานะต่างๆแต่อยู่ร่วมกันและสามัคคีปรองดองและมีความรักกันสิ่งเหล่านี้ขับเน้นมันขึ้นมาได้ไหมครับเป็นลักษณะเชิงบวกแทนที่เราจะไปแก้เรื่องความขัดแย้งด้วยวิธีการต่างๆนะครับเราสร้างอันนี้ขึ้นมา ด้วยควบคู่ไปกับสิ่งที่เราทำในแนวทางนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่สำคัญนะครับทำให้เรื่องดีๆการรักกันสามัคคีปรองดองอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขเนี่ย นะครับมันเป็นโรคระบาดมากขึ้นได้ไหม ทุกวันนี้ไม่ระบาดนะครับมันจะระบาดแต่เฉพาะเรื่องที่ไม่ดีเรื่องดีเหล่านี้ทำให้มันระบาดมากขึ้นได้ไหมนะครับส่วนมาตรการอื่นๆที่ท่านได้เสนอไว้นั้นก็เห็นด้วยทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่บางอย่างเนี่ยผมอาจจะต้องฝากอันนี้เป็นประเด็นเล็ก เช่นคำว่าการขัดเกลาทางสังคมเนี่ยผมรู้ว่าคำนี้วิชาการใช้เยอะ แต่อย่าลืมว่าเวลาฟังปั๊บมันจะมีความรู้สึกว่าใครจะไปขัดเกลาใคร มันจะมีคนส่วนหนึ่งรู้สึกมีปฏิกิริยาในทางลบขึ้นมาทันทีว่าเขาจะคอยขัดเกลา เอาการศึกษามาขัดเกลาเอาวิธีการต่างๆมาขัดเกลาเพราะมองว่าเราหรือเปล่าจะถูกเป็นคนขัดเกลาคำเหล่านี้ก็สำคัญนะครับเราอาจจะรู้สึกธรรมดาธรรมดาแต่เวลามันอยู่ไปนานๆมันทำให้ความที่เราจะสร้างความรักความปรองดองเนี่ยมันอาจจะไม่แนบสนิทหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในคำต่างๆที่จะนำไปสู่ความเข้าใจแล้วมันทำให้สิ่งที่เราอยากจะเคลื่อนเนี่ยยากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องคิดคำนึงถึงคำเหล่านี้ด้วยสุดท้ายสรุปท่านประธานก็คือ ผมเสนอ ทำให้เรื่องดีๆความรักความสามัคคีปรองดองที่มีอยู่กระจัดกระจายอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ได้เป็นโรคระบาด ได้แพร่กระจายเป็นตัวอย่าง เราจะมีกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันในทางบวกทำไปด้วยครับส่วนจะแก้ปัญหาความขัดแย้ง ใส่ไว้แล้วก็ทำไปด้วยไม่ว่าแต่อย่ามาเอามาเน้นครับ เราไปเน้นเรื่องการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของครอบครัวคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยร่วมกันกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ